ถูกใจไหมคะเพื่อนถูกใจเพื่อน
รู้สึกบอกนะ
ใส่ซอสฟิงเกอร์ก่อนนะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เอาตังกวา
ตอนนี้คือไปเท้าปกตินะเดี๋ยวถ้าหนูรู้สึก
แซลมอนส้มตำมันแซ่บจริงๆ
รู้สึกยัง
ไม่หาที่วางเท้า
เขาไม่ยอมออก อยู่เฉยนะ ยายจะปล่อยเพีย ยาย ทรมานมากไหม
อือหือ ฟินค่ะ
บอกว่าแบบสับอร่อยมาก
ทำไมกับสามี
น้ำติดมันก็อร่อยมาก อือหือ
โกรธเรื่องอะไร ไม่รู้ เขาหาว่าเรามีชู้
อร่อย
ใช่ไหม
ถ้าคิดว่าแบบสับอร่อยกว่าก็กดไลค์ถ้าคิดว่าแบบ แบบอะไรนะขูด
แบบพูด
เขาหาว่ายาย
กับ subscribe
เพราะอะไรรู้ไหม
แบบสับแบบ
เวลามีคำถาม
ผู้ชาย
เขาบอกเมื่อวานหนูส้มตำแม่ ไม่ค่อยปลาร้าไม่ถึง
ทั้งทั้งที่ยาย
มันเผ็ดเกินมันไม่มีปลาร้า
เขา เวลาของ
แต่แม่บอกว่าไม่อร่อยแบบนี้
ระแวงว่า ยายมี
แต่อร่อยยัง
แล้วเขาก็บอกว่า เส้นแม่ขูดน่ะเขาไม่ชอบมันไม่กรอบเขาชอบแบบสับ มันกรอบแบบคันชี่หนูรู้อีก
อีสานแท้
อีสานแท้กว่าแม่อีกแม่กินได้หมด ก็จริงแหละแบบสับคือมันจะ หนากว่ามันก็จะกรอบใช่ไหม
เขาไม่ยอมออก
อืม
ออก
อร่อย
เขาไม่ยอมออก
วันนี้ให้มนกินข้าวสวยกว่าอร่อย
ยายอยากตายไหม
อืม
อยากตาย ทรมาน แล้วถ้าผมสวดตาย
เผ็ดมากไหมลูก
ยายยอมให้สวดไหม
กินกับข้าว
ยายจะไม่ทรมานและยายก็ค่อยไป
ถูกใจมากใช่ไหมแซลมอนเนี่ย
ใช่
ที่อร่อยมันก็แซลมอนหรือเปล่าเวลาโทรศัพท์มา
ไหม เดี๋ยวผมคุยกับลูกยาย
อือหือ
ตา ตา
ไปแบบ ราดปลาร้าใส่
ข้าวตักด้วย
ทำไมตาคิดว่าเมียตามีชู้
อืม
ตาเห็น แล้วตารู้ไหมว่าสิ่งที่ตาเห็นนะมันไม่ใช่คนมามีชู้กับยาย
เขาไม่เห็นความมันแม่ ไม่เห็นสเต็กหมัน
เขาแล้วเขาไม่ไปเขาเลยมานอนคู่กับยายเลย
อร่อย อร่อยมาก ที่ไหนเบิ้งสเต็กอีกตัวหนึ่งค่ะ
ทำไมตาไม่โทษตัวเอง
คือแบบว่าอร่อยกว่าร้านรีสอร์ทห้าดาว
มันไปไหนไม่ได้มันก็ทำให้
ชูค่ะ
ปีศาจอยู่ในตัวยายวันนี้ที่น่าสงสาร
แบบ ฉ่ำ
คุณยายเพราะคุณยายทรมานมากและเมื่อกี้
ๆอร่อยมาก
เมื่อกี้ผม
เนื้อติดมัน
อยากตายไหม เขาตอบผมว่าเขาอยาก
ถ้าสเต็กอ่ะ อันนี้เนื้อวัว ถ้าสเต็กอ่ะ ถ้าทำแบบฉ่ำมี
อืม
เทียมอ่ะ แล่อร่อย แล้วถ้าสุก มันจะไม่หวานมันจะหยาบหนัก อร่อยมาก
สิ่งที่ตาเห็นว่ามีคนมานอนกับยายมันคือผีเขาไล่ก็เลยไม่ไป
แม่ลูกหนู
ฮะ
มันเห็นในกล้องอ่ะ
มันกลับเป็นไง ผักบุ้งกินหรือยังลูกผักบุ้ง
ผมบอกเลยว่า เคสเนี้ย
ยัง
ผักบุ้งมาปลูกเอง
ไม่ใช่ตาหมอผีนะ แต่เป็นคุณยายนะ
ยิ่งโดนฝนยิ่งสวย
คุณยายโดนทั้งวิ่งทั้งร่องโดนจากใครอ่ะ ก็โดนจากตัวเขาเองอ่ะไปได้พูดผีปีศาจแล้วถึงเวลาพูดผีปีศาจ
ยิ่งตัดยิ่งสวย
ทำให้คนในครอบครัวเจอเรื่องราวต่างๆเจอเรื่องราวไม่ดีแต่เขาไม่เคยโทษตัวเองเขาโทษยาย ผีที่ตาไล่อยู่ในตัวยาย
ถ้าผีออกก็คือแกไม่อยู่
ใช่
ทำใจทำใจไว้แล้วเพราะว่าคุยกับเขาแล้ว
แต่มันจะทำไม่ได้เพราะไอ้ตัว
มะเขือเนี่ย กินได้ลูก
ยอมอโหสิกรรมให้ยาย
แม่ซื้อมาจาก คนที่เราซื้อไก่อะมันกรอบดีมันสด
แต่ผมบอกก่อนว่า ตาย
กรอบดังก๊อบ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 เลย
ไปตรงไหน
เอาร้านค้าที่เราซื้อไก่ตอนเช้าไปโรงเรียนไง
อยู่ที่ตัวของหมอผีเอง เพราะหมอผี
ที่มาซื้อไก่ให้หนูไปโรงเรียน
อ๋อ
ต้องไปคุยกับเขาถ้าเขาไม่ยอมอโหสิกรรมให้เมียเขา ผมบอกว่า
โทษครับแม่
เราก็ทำให้ไม่ได้
เราไม่ได้ลง YouTube นานแล้วนะคะ ก็ ผีเข้าผีออก คลิปนี้หน้าเราจะลง YouTube
ทรมานขอมาทรมาน ลอง กรรมแล้วก็บอกอโหสิกรรมอย่างเดียว อโหสิกรรมให้หนู ก็ได้นั่นแหละเขาจะได้ทำสบายเขาจะได้ทำให้ สามารถให้เราว่า
เมื่อลูกๆหลานๆพยายามไกล่เกลี่ยขอให้คุณตาอโหสิกรรมให้กับคุณยายหลังจากอยู่ใต้หลังคาเดียวกันแต่ไม่พูดคุยกันมานานถึง
บ่ได้ลงกับขึ้นฮอตคือเก่าหั่นล่ะ
คุณตาจะยอมอโหสิกรรมให้หรือไม่ไปฟังคำตอบพร้อมๆ
ก็ติดตามคือเก่าหั่นล่ะค่ะ ผู้เพิ่นเก็บเห็ดนะอัน ตอนเพิ่นเก็บเห็ด อยู่สวีเดน อยู่อิตาลี นี่ดอกขาวมันป่นขาวยังไง อันดอกน้อยๆครับหน่อย ปัดเอาปัดเอา อันขาช่องชีช่องช่อง เพิ่นเก็บเห็ดผึ้งหวานเพิ่นว่าโอ้ยเนาะอยากซิมเด้เนาะขามันสิกึดกึดกึดเห็นเพิ่นเอามีดเคาะดังป้องป้องป้อง
ตา ดีใจไหมยายมานั่ง
ดอกเห็ดวะ
เอาจากใจเลยเราดีใจไหม ยายดีใจไหม
แม่กินเส้นกับแม่
เราอโหสิกรรมให้กันไม่ได้เหรอครับ เราจะได้หมดเวรหมดกรรมกันแต่เพียงชาตินี้
แล้ว เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิป สิเฮ็ดคลิปอันไปอิหร่าน สรุปว่ายังบ่ทันได้ไปค่ะเด้อยังอยู่ประเทศไทยนี่แหละ
แต่ผมบอก
มันยังสิสงครามอยู่แหม
ถึงเวลา
อันที่ไปอิหร่านว่าหันกับไทยอีมานองตองแตงค่ะ เกรงใจกับเจ้าแล้วเขาเจ้า ลาแยกเขาเจ้าในประเทศออกจากประเทศ
ตรงนี้ แต่เขาไม่เคยมาตรงนี้ จับมือ
ทายแน่บ่ทายแน่
จับดีๆจับดีๆเออนี่ตาเป็นผู้ชายแมนแมน ยายเอาอะไรยายไหม เออ ยังรักยายอยู่ไหมตา เอาตรงๆลูกผู้ชาย รักไหม
อร่อยมาก
รักยังรักอยู่นะ ยายเอาโหสิกรรมให้ตาได้ไหม
เสียมือกับลูก เป็นมือล่ะค่ะ มือกับมือเจ้าของ ใช่ก่อนเราค่อยได้มันเสียวฟันมันเชือกกระเสียวบางเชือกก็บ่เสียว
เราชี้นำไม่
เข่าแล้ว
ถ้าเราชี้นำ เราคือบาปนะ อ่านนู้นถามเอง
ยาย อโหสิให้ตาได้ไหมคะ
ไม่เป็นไร
ลูกกินเก่งได้ หืมเอาไก่เหรอลูก อืม อืม เอาเข้าลูกนี่เหลือ กินละด้านไปหาไก่แล้วบอก
แล้วยายจะไม่อโหสิกรรมให้เหรอ
ยังไม่แน่นอน
ก็ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีตาอยู่บนโลกใบนี้แล้วยายจะไม่ให้อภัยเลย
เราคอยได้ว่าไม่ได้กิน
อร่อยมาก
แค่นี้หรอกค่ะ เอาช่วยคลิปนี้พี่เอา
ทุกคน
พ่อกันคลิปหน้าเด้อ ฝากขึ้นฮอดสุขุสุขคนเอฟซี
กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ กดตรงนี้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 
อ่ะ กด